สำบายใจได้จักไกลๆนะพูดเด้อคุยเอาสวยๆหงเด้าสวยๆโชว์ประตูก็หูได้ล้อยังเย็นถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้อ้างตือกะต่อประการก็คงมาพอตัวพี่นี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมละพี่แสนนิยม
อยากเลยอยากเลยอยากเลยอยากพาไปซื้อขนมแม่ห้างผู้สาวเอาของเราไปในร้านเสียแล้วก็เอาละทั้งนี้ละพี่ว่ามาบ่เป็นปัญหาได้เด้อ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ทำเลยหัวสาวให้ห้างนางนี้ละนี่ดีนี่ดีเนี่ยหลบแล้วหลบนั่นเป็นแต่สิ่งที่พี่ต้องการพ่อละเคยถึงจอละจอเอาจอจอจอเคยถึงจอถึงจอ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  พอกันนะจ๊ะ เห็นแล้ว เอาลงเอาลงเอาลงกันเอาลงเอาลงเอาลงก่อนเอาลงก่อน มันเป็นจะไหน มันเป็นจะไหนข้องมูสิ รับติบอยู่เลยพอสนใจมูเลย ตี เขารอ ลูกก็หีเขี้ยว
ผู้ไหนรอผู้ไหนรอสิ
คนไหนคนนี้บ่ พอคือลูกเอาสิเอาพ่อเอาลูก สิเป็นลูกเขยพ่อปูหรือลูกเมียพ่อเฒ่า เบาแนวไหนวะ
มันเอาเบิร์ดเลยนะผมส่ง
อันนั้นแม่อยู่หันเบิร์ดเสียดแม่เบิร์ดเสียดเรา อันนี้แม่วายแม่เชื่อลูก อีนี่มึงสิไปบ้านไหนมึงสิเอาเมียยาวัดสบู่บ้านก็ได้เลย เดาผู้เดียวใครบอกมึงมาเดาน้ำมูมากันน่ะ เอามาอยู่ข้างหน้า ไอ้มันลุยคนเดียว
เดี๋ยว
ฮะ
มันบางมอนิเตอร์เอามามองแจ้ง
เอามองแจ้งบ่ มองนี้มองนี้เอามองนี้นี่ก่อนมองนี้มองนี้ หลบมานี่ลูกห้าคนมาทางฝั่งเดียวกันลูกให้มันอยู่คนเดียว มึงก็จะค่อยอวยไปหันที่ไหน มาพี่ก้อนยุดแจ้งแจ้งมองนี้ก้อนเบื้องหน้ามูแตก เอาคักๆเด้อจานเด้อเอาแบบอย่าให้มันมีเวลาหันใจถึงจอเอาจอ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  แล้วไหนรอบอ่ะ
เดี๋ยว
ว่าผมตีพ่อคู่แข่ง
มึงมาหนีแม่ก็ดู
พ่อของแท้แล้ว
มานี่ มีเสือเขียวนี่แหละ มึงจะเต้นบายนายอยู่นี่มึงมานี่อีหละ มาสั้นกันเสือที่กูรู้เอา
มองไผ่มองมันเด้อมองไผ่มองมัน
ดูหัน
โอเค
นี่อยู่นี่
โอเค
เอาเบิ้งมา
เอาสั้นเอาประชันเอา
ประชัน
เลยใช่ไหมเอา battle เลยใช่ไหมเอาพร้อมกันเลยเนาะพร้อมกันเลยเนาะอาจารย์เนาะ พร้อมกันเลยเนาะ เคยถึงจอเอาจอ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 
<laughs> เดี๋ยว
เบิ่งส่งแล้วเพิ่นนี่เป็นนักกีฬายิมน้ำยิมนาสติก
บ่ยุติธรรม เดี๋ยวมานี่บ่ยุติธรรมปานไหน อีน่านี่ใส่แบบสันๆเขินๆถอดทรงออกกู ถอดทรงออก
ไก่ ดีบ่ดีไงก็เข้าอีก
ใส่ซับบ่ ใส่บ่
เออ มันค่อยคนละส่งไอ้หีคนละส่ง
นี่ไม่หยัง ไม่หยังละสู้นี่มันเอาไม่หยังสู้นี่เอา
มันเสียวผู้นี้
อย่าแย่งกัน
เดียวคนเดียวกัน
ได้สุคนได้สุคนไอ้เล่าว่าได้สุคน
เอาเร็ว
ไอ้ได้สุคนบ่
ๆอันเจ้าสิเจ้าไหวอยู่บ่น่ะเบาเจ้าขึ้นดีแล้ว เอาเร็วๆเอาแล้วล่ะให้เดาเท่านั้นล่ะมันเมื่อย มันจะพอมีแห้งอีกเศร้าแรงอีกหลายเบิดตั้งสวรรค์พอดีอีก3 หนึ่งเลย ย่านบ่บ่ย่านเนาะ เอาเดี๋ยวพักดูเบิดเดี๋ยวเอารวมทีมลูกรวมทีมเคยถึงจอเอาจอจอ ตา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  เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ไปน้ำปูไปน้ำปูแต่เราบ่มาน้ำเขาแล้วเดียว คือจอดวงไอ้ฟ้าและคนมาตามสั่งมันบ่พังต่างมันบ่ห่างกันตอนในน้องพี่อยากห่วงชีวิต กับแต่ห่างแล้ว ขอบคุณน้องเสื้อเขียวด้วยนะครับร่วมสนุกด้วยกัน อยากเลยอยากเลยอยากเลยอยากพาไปซื้อขนมไปห้างมือสองห้างผมนำบังในละเสร็จแล้วก็ ทั้งมีรักที่บ้านมาบ่เป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา เลย
เอาเผยหัวสาวให้ห้างน้ำนี้เอาที่ดีดีสมประการนั่นเป็นก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะเราเคยที่จอลาจอเอาจอจอจอเคยที่จอเอาจอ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 
พาเรื่องอุ้มแตกกลับมา
ผู้ใดมาเห็น
พูดเรื่องสูง
ติดต่อเงินไงมาในคนก็ตามตามมันบ่ฟังตามตามมันบ่ห่างถ้าตอนได้น้องพี่อยากความชีวิต กับแม่ห่าง เลย ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังสนิทมิตรซีรีครับพี่น้องครับผม